คนแปลงร่างคนนี้จะแปลงร่างในเจ็ดเดือน เขาบอกว่าเจ็ดเดือนอาจจะเปลี่ยนไม่ได้มาก เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค มองเห็นทุกมุมทุกองศาแล้ว สัปดาห์ที่หนึ่งอ่ะหมุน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 สัปดาห์สองเฮ้ย เริ่มบางลง เฮ้ย สัปดาห์สาม สี่ เฮ้ย เริ่มดูแซ่บมาก อุ้ย ความแซ่บเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว เฮ้ย พุงมันค่อยๆลดลง อุ้ย ต้องถ่ายแบบนี้ทุกวันนะ ถ้าเกิดจะแปลงร่างนะครับทุกคน ต้องเก็บวิดีโอไว้นะครับ สัปดาห์ที่เก้า ที่สิบ เฮ้ย ชัดเจนมากเลย อกเอิกต่างๆ นานา นี่ต้องมีการ cardio ต้องมีการดูแลการกินแน่นอน สัปดาห์ที่สิบสี่ เฮ้ย เจ๋งอะ สัปดาห์ที่สิบหกไม่โอ้โห นี่แหละ นี่คือคนที่รักสุขภาพตัวเอง อยากให้ทุกคนดูเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ว่าเขาคนนี้ในเวลาไม่กี่เดือนสามารถแปลงร่างได้ขนาดนี้ เฮ้ย เอลโอ เฮ้ย เริ่มคลอดแล้ว ซิกแพคเริ่มมา เฮ้ย มันชัด บอกแล้วไงว่ามนุษย์เรามีซิกแพคอยู่แล้ว แค่ออกกำลังกาย burn ให้ไขมันมันหายไป และกล้ามท้องมันขึ้นมาแน่นอน โอ้โห นี่ดูออกเลยว่าไม่ต้องเล่นเยอะมาก เล่นกำลังดีแล้วก็คุมอาหาร นี่แหละครับ โอ้โห ผู้ชายคนนี้จากเดิมภาพก่อนหน้านี้มาถึงวันนี้ผ่านไป สามสิบสอง สัปดาห์ สามสิบสาม สัปดาห์ โอ้ สุดยอดมาก ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และ subscribe เพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ตลอดไปจากคนแปลงร่างครับ